สู้กันอีกแล้ว
เขาฮอตดีกว่า
เออ
ไปไปฮอตไปฮอตกัน
น้องเขยกิน สองไปแล้วโอ้ลุงกินสองไปแล้ว
เดี๋ยวฮอตกินเขาฮอตกัน นะโอ้ต้องกินมาเลยเนาะเออกินเออ
อ่า
อืม
เออกินเรื่อง
ทีนี้เสร็จ น้องเขยเสร็จแน่
ที่ไหน อะไรมาเสร็จ เราสีเวียงทางไหนเลยเราสีเวียงสีเวียง
รอบหลังเวลาเขาเทียได้
เราสีเวียงแล้วเราสีเวียงแล้วอีกรอบหนึ่งเยอะ
เออ เออเพราะว่าต้องเอ่อต้องขึ้นที่ก่อนเนาะเบิ่งหาจึงก่อนว่าที่หมอที่เยี่ยมเลยแบบไหนต้องขึ้นพูดก่อนเออนั่นแหละนั่นนั่นนั่นว่าแล้วเออเยี่ยมทั้งนี้คิดทั้งนี้ไว้
เราสีเวียงแล้วเราสีเวียงทางนี้แล้วเราสีเวียงทางนี้แล้ว เวียงทางนี้แล้วเวียงทางนี้เอาหาเรื่องเวียงทางนี้เอา
เยี่ยมทั้งหมดไว้เอาที่สองตัวเวียงทั้งนี้ทั้งเดียว
เอาเวียงทางนี้เอา เวียงทางนี้มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว
เอากิน
เสร็จน้องเขยเสร็จแน่ตาเนี้ย
มาเสร็จที่ไหน
เสร็จแน่
เอาอะไรมาเสร็จไป
เขาแรกได้เลย
กินงานเข้าแล้วทีนี้
เออ เห็นไหมเสร็จรีบเข้าวัดก่อนเขา
งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
รีบไปเข้าวัดก่อนเขาเลย
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
อย่าช้า
มา
เอากิน
เอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้ว
เข้าวัดเออนั่นแหละ
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
อ่ะตอนนี้ถ้าลุงแพ้นะ
เอากิน
ไม่ต้องขี้สามสัปดาห์เลย
ขี่แต่วันอังคารพ่อวันพุธพ่อต้องขี่
อืม แพ้แน่ น้องเขยแพ้
เอากินเลยจับกินสองนั่นแหละ
นะเอ
อืม
อ นี่น้องเขยแพ้สักที
เออ
นะ
แค่นาที
เออ ลุงชนะสักที
เออ